จริงๆ คนที่เป็นโรคไตสามารถปรุงอาหารทานเองได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะฟ้าก็จะมาพูดเกี่ยวกับเทคนิคการปรุงอาหารทานเอง คือคนที่เป็นโรคไตหลายคนเข้าใจว่าไม่สามารถปรุงอาหารได้เลย ต้องทานแบบไร้รสชาติ ทานแบบจืดแบบไม่ปรุงเลย อันนี้จะเป็นความเข้าใจผิดนะคะ จริงๆ คนที่เป็นโรคไตสามารถปรุงอาหารได้ค่ะ แต่เรียกว่าจำกัดปริมาณการปรุงซะมากกว่า โดยที่เรานะคะจำกัดการปรุงแบบ 1 ช้อนชา เครื่องปรุงที่แนะนำให้คนที่เป็นโรคไตหลีกเลี่ยงในการปรุงก็คือเกลือนะคะ เพราะว่าเกลือแค่เล็กน้อยนะคะ โซเดียมจะค่อนข้างสูงมาก เครื่องปรุงที่แนะนำให้ใช้อย่างเช่น น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวนะคะ 1 ช้อนชาจะมีโซเดียมประมาณ 500 มิลลิกรัม ซอสถั่วเหลือง 1 ช้อนชา มีโซเดียมประมาณ 400 มิลลิกรัม หรือซอสหอยนางรมนะคะ 1 ช้อนชาจะมีโซเดียมประมาณ 200 มิลลิกรัม ซึ่งถ้าจะดูโซเดียมให้ชัวร์ๆนะคะ เราอาจจะต้องดูฉลากข้างขวดว่า 1 หน่วยบริโภคมีโซเดียมประมาณเท่าไหร่ค่ะ ส่วนการปรุงอาหารนะคะ เช่นทำข้าวผัด 1 จานแบบนี้ค่ะ เราอาจจะใช้ซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะ 1 ช้อนชา กับซอสหอยนางรม 1 ช้อนชาแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้รับโซเดียมประมาณ 600 มิลลิกรัม ซึ่งไม่เกิน limit นะคะ โซเดียมที่ควรได้รับในแต่ละวันก็คือ 2,000 มิลลิกรัมนั่นเอง แบบนี้นะคะ อาหารของเราก็จะอร่อยขึ้น จะไม่จืดจนเกินไป หรือวิธีที่2นะคะ เราใช้การปรุงรสด้วยเครื่องเทศสมุนไพรไทยได้ค่ะ เช่น พริกไทย ขิงข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะนาวที่มาจากธรรมชาตินะคะ หรือจะใช้เป็นรสชาติจากวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติก็ได้ค่ะ เช่น หัวหอม ต้นหอม ผักชี หรือพริกสดก็จะช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับอาหารของเราได้อีกเยอะเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เทคนิคการปรุงอาหารในโรคไตยังไงให้ปลอดภัยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง 24 Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ